ผมเราบางมาก เป็นเรื่องกรรมพันธุ์ของเราได้กับฮอร์โมนและพฤติกรรมของเรานะครับตรงหัวนี้แล้วก็ตรงหน้าผากโดมอยากปลูกผม แต่หมอไม่ปลูกให้ สวัสดีครับ ผมโดมเพชรธำรงชัยนะครับ ตอนนี้เป็นนักแสดงนะครับ จริงๆ แล้วอ่ะก่อนมา The Master คือโดมหวังว่าจะปลูกผม เพราะโดมอยากปลูกผม หมอบอกว่าไม่ต้องปลูกผมเขาแนะนำเป็น พี อาร์ พี นะครับ เพราะว่าเรายังเด็กอยู่นะครับ มันยังมีผมอยู่ มันสามารถฟื้นฟูได้นะครับ มันแค่ยังไม่แข็งแรง เรายังมีเวลาที่จะ save ผมก่อนจะปลูก ก็โปรแกรมนี้มันช่วยเรื่องทำให้ผมฟื้นฟูนะครับ เหมือนที่เราปลูกผักอยู่ทำให้ผักแข็งแรงนะครับ ซึ่งเวลาฉีดคือมันจะรู้สึกไม่ได้เจ็บเท่าที่เราคิดนะครับ หลังจากนั้นก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับก็จะเป็นไฟแดงที่อยู่ในบนหัว และช่วยให้กระตุ้นเส้นผมให้หนาขึ้นนะครับสำหรับใครผมเริ่มบางแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องปลูกผมนะครับ มา The Master เลยนะครับ มาทำ Hair Growth Stem Micro Transplant นะครับ คือดีอยู่แล้วนะครับ
Dermaster.